สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ผมสนใจ เป็นคำในภาษากรีกซึ่งเขาพูดถึงความรักแบ่งออกเป็นสี่แบบ แบบที่หนึ่ง ฟีเลียสเป็นรักแบบง่ายๆเป็นรักแบบมิตรภาพที่มีต่อเพื่อนฝูง เป็นรากฐานของความจำเป็นในชีวิตมนุษย์ คนเราเกิดมาโดยสันดานต้องการความรัก และการยอมรับพูดง่ายๆคือฟีเลียสเป็นความรักแบบมิตรภาพ เป็นความรักที่มีในหมู่เพื่อนฝูง รักแบบนี้เป็นรักแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มีเรื่องของผลประโยชน์ เป็นหลัก ถ้าเกิดการเสียประโยชน์ขึ้นมา มิตรภาพความรักแบบเพื่อนฝูง จึงเกิดการขัดแย้งกัน รักแบบที่สอง สตอเก้ เป็นความรักในหมู่ญาติพ่อแม่พี่น้อง เกิดขึ้นในทุกคน เป็นความรักที่พัฒนาขึ้นตามกระบวนการของชีวิต เช่นพ่อแม่เลี้ยงลูก คือรักกันตามสัญชาตญาณ คือไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารัก แม่รักลูกของแม่ ลูกจะเรียนรู้ความรักแบบนี้โดยอัตโนมัติ แต่รักแบบนี้ก็ยังเป็นรักที่มีเงื่อนไข ยังหวังว่าจะมีการตอบแทนกัน รักแบบที่สาม อีรอส คือความรักที่ต้องการได้มาบนพื้นฐานของความต้องการ เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับความใคร่ เกี่ยวพันกับเรื่องทางเพศ อีรอสเป็นความรักที่ตอบสนองต่อความงาม อีรอสจึงถูกนำไปเปรียบเทียบกับความรักของแฟน ความรักแบบนี้จะมีปัญหา จะเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา เมื่อฝ่ายใดหมดรัก หรือเจอคนที่สวยงามหรือดูดีกว่าคนปัจจุบัน รักแบบที่สี่ อากาเป้ เป็นรักในระดับสูงสุด รักโดยไม่คิดถึงตัวเอง และสละได้ทุกสิ่งเพื่อสิ่งที่รัก ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และให้ได้เสมอแม้ศัตรู อากาเป้เป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไข อาจจะกล่าวได้ว่า อากาเป้เป็นรักที่สูงสุด และสำคัญสุดในสี่แบบ รักสามแบบแรกล้วนเกิดขึ้นในมนุษย์ได้ โดยไม่ต้องพยายาม เราย่อมรักเพื่อนฝูง เพราะเขาดีต่อเรา เราย่อมรักพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เลี้ยงดูเรา อากาเป้เป็นรักชนิดเดียวที่สิ่งมีชีวิตมีเหตุผลจะสร้างให้ในใจตัวเองได้ เขาเป็นความรักที่มีแต่ให้ ให้ได้แม้คนที่เราเกลียดชัง